สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในรายการอู้หวานะครับผมท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Minecraft 1.2.5 นะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น Minecraft ที่เวอร์ชันเก่ามากๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดูจากหน้าต่างนี้ก็ใครหลายๆคนที่เคยเล่นมาตั้งแต่ยุคก่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะท่านผู้ชมนะ นั่นแหละ ผมแบบอยากลองเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft 1.2.5 ดูนะท่านผู้ชมนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ว่าแบบการเล่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ดูฮะ โอ้โห เดี๋ยว เราเกิดขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ดูได้นะ ดูดิ <laughs> มันบ่งบอกได้เลยท่านผู้ชม ดูจากหน้าต่างตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ยไอ้จุหมายว่ามันเก่าขนาดไหนฮะ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงสมัยก่อนเลยท่านผู้ชม ดูฮะ ผมมองว่าต้นไม้เนี่ยเหมือนมันจะเปลี่ยนไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหลี่ยมๆหรือเปล่าวะ แย่แล้วกูลืมไอ้ชิบหาย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ดูเหมือนว่าถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย ถ้าเรากด Control เนี่ย Control แล้วก็กดเดินปกติเนี่ย มันจะเป็นการวิ่งใช่ไหม แต่ว่าในเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันจะเป็นการซูมเว้ยท่านผู้ชม มันจะเป็นการซูม แต่ในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย ในการกด C เนี่ย มันจะซูมนะ แล้วมันวิ่งไงวะ มันจะต้องกด อ๋อ กด W กด W ย้ำๆ หรือว่าเป็นการเดินไปข้างหน้า2ทีนะท่านผู้ชมนะ มันก็จะเป็นการวิ่งนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราตัดไม้ดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาชีวิตรอดดูนะ ส่วนการ craft ของก็ปกตินะ ผมว่า เฮ้ย เอาเฮ้ย รู้สึกว่ามัน craft มันกดค้างไม่ได้นะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราจะ craft ของใช่ไหม เห็นไหมมันกดค้างไม่ได้เว้ย ถ้าเรากดคลิกซ้ายไอ้คลิกขวาค้างเนี่ย มันจะไปทีละอันให้เต็มช่องเลยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันไม่ไปฮะ นี่ไง เห็นความแตกต่างของมันแล้วฮะ ถ้าเกิดเราแยกของแบบนี้คือตอนนี้มันยังแยกได้ปกตินะฮะ โอเค มาได้ละ เดี๋ยวผมจะ craft เป็น pickaxe นะ เป็น pickaxe เลย อู้ แล้วก็มันไม่มีสมุดให้เราในการฝึกหรือว่าเป็นการช่วย craft ด้วยนะ ตรงนี้มันไม่มีด้วยฮะ เอ้ย แปลกไปอย่างว่ะท่านผู้ชม ถ้าใคร เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าใคร craft ไม่เป็นนี่แย่เลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ผมจะต้องหาหินนะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมฟังไม่ผิดนี่ ดูเหมือนมันจะไม่มีเสียงใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ music อันนี้คือเพลง อันนี้คือเสียง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็เปิดแล้วนะ ผมเปิดแล้วนะ แต่มันไม่ได้ยินเสียงในการเล่นเลยท่านผู้ชม อ้าว กูไปกดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเรามา craft เป็นของไม้นะท่านผู้ชมนะ เราจะอัปเกรดละ นี่มันต้องแบบคลิกทีละอันนะท่านผู้ชม คลิกทีละอันในการเอาของนะ คือเป็นอะไรที่มันก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ว่ามันช้าฮะ ใช่ โอเค แล้วก็เดี๋ยว craft เป็นไม้ stick มาก่อน ประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเป็นขวานมาอีกหนึ่งอันดีกว่าฮะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะต้องฟาร์มไม้ก่อนนะ พอฟาร์มไม้ได้สักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเดินทัวร์ๆแถวนี้ดูว่ามันจะมีสัตว์ป่าให้หรือเปล่า แต่เท่าที่ผม เจอเนี่ย น่าจะเจอแบบหางๆตานะ คือผมเห็นวัวนะ แถวนี้นั่นไงนั่นไง เออ นั่น เฮ้ย มีแอปเปิลด้วยฮะ เฮ้ยแจ๋วอ่ะ มีแอปเปิลด้วย โอเค ตอนนี้เราก็มีอาหารประทังชีวิตแล้วนะ ก็ดูเหมือนว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมตัดไม้ไปเนี่ยผมเห็นวัวเยอะอยู่นะ อยู่แถวๆนู้นนู่นแถวๆนู้นแหละ หรือว่าตรงไหนสักที่นี่แหละผมเห็นเยอะอยู่ แต่เดี๋ยวผมขอฟาร์มไม้ไปอีกสักนิดนึงก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ฟาร์มได้มาชุดหนึ่งอีก20อันละ แตกไหม แตกไหม ขวานโอเค ขวานพังละ เดี๋ยวเราจะพอแล้วเนาะ เพราะว่าขวานเราก็พังไปแล้ว1อันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเดินทัวร์ดีกว่านะ ว่าแถวนี้มันพอที่จะมีพื้นที่เราสร้างบ้านหรือเปล่านะฮะ โอเค นี่ไง นี่ไงวัวฮะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ดูเหมือนว่า มันจะไม่แบบมีระยะให้เราเลยนะ คือมันตีแล้วก็ตีไปเลยอะดูดิ เออ เฮ้ย เท่ว่ะ คือเอาง่ายๆ คือผมชอบแบบนี้นะ ผมชอบแบบเวอร์ชันล่าสุดนะ ที่แบบว่าให้เราตีตีไปเลยแบบไม่ต้องมี การโหลด หรือว่าเป็นการแบบเว้นระยะในการตีอะคือผมชอบแบบนี้นะเว้ย คือมันตายง่ายฮะ เราตีแค่ทีสองทีก็ตายแล้วท่านผู้ชม นี่ คือเราไม่ต้องรอให้มันโหลดให้มันชาร์จเลยท่านผู้ชม ใช่ คือง่ายๆเลยอะ <laughs> ใช่แบบนี้เลยท่านผู้ชม แล้วดูเหมือนว่าในเวอร์ชั่นเก่ามันให้เนื้อเยอะหรือเปล่าวะ หรือว่าให้2อันวะ เมื่อกี้ผมตีตัวหนึ่งทำไมมันเด้งมาให้3ชิ้นเลยวะ เดี๋ยวลองตัวนี้ดู มันน่าจะให้เยอะอยู่นะผมว่า ไหนมาลองดูสิ ตัวนี้ได้ นี่ไงมันเด้งมาให้3ชิ้นเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันให้ประมาณ2ชิ้นใช่ไหม อาจจะฟลุกบ้าง3ชิ้นอะไรประมาณนี้ เออ เป็นอะไรที่เฟี้ยวฮะ โอเค เฟี้ยวเงาะมากฮะ โอเค ตอนนี้เราเดินออกมาตรงน่าจะเป็นพื้นที่โล่งแล้วใช่ไหมตรงนี้ น่าจะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ไม้เราก็เยอะเลยแหละ พร้อมสร้างบ้านได้นิดๆหน่อยๆแล้วแหละท่านผู้ชม โอเคนะ ตอนนี้เราเจอไก่แล้วฮะ โอเค ต่อไปเหลือแกะนะ เออ เหลือแกะ ตอนนี้วัวผม ไม่น่าจะต้องเอาอีกแล้วแหละ อาหารหรือว่าจะเอาวะ แล้วผมปรับในโหมด hard หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยนี่ไงแกะใช่ไหม เฮ้ยแกะเจอแกะแล้วท่านผู้ชม โอเค นี่มา อุ้ย แกะตีทีเดียวตายเลยนี่หว่า เฮ้ยทำไมมันแรงวะ เฮ้ยมันเหมือนมันจะไม่ได้เนื้อด้วยใช่ไหมนี่ น่าจะไม่ได้เนื้อนะ ใช่เปล่า เออ ไม่ได้เนื้อจริงๆด้วยฮะ อ้าวแล้วก็ตีบางตัวก็ไม่ได้ว่าจะได้ขนแกะทุกตัวนะ อ๋อ มันได้ทุกตัว แต่ว่ามันได้เป็นคนละสีนะท่านผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเรามา craft เลยดีกว่าฮะ เรา มา craft เลย แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านนะท่านผู้ชม โอเค สร้างบ้านแล้วก็จะลงเหมืองนะ ไปดูเหมืองข้างใต้บ้าง โอ้ มันยังเป็นเตียงสีแดงอยู่เลยท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออ ยังเป็นเตียงสีแดงอยู่เลยฮะ โอเคนอนนะ แต่อันนี้มันไม่เห็นตัวนะ เวลาเรานอน มันก็จะแบบเห็นเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา craft เตาเผานะ นี่มันจะต้องวางทีละอันท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ยากลำบากมากฮะ โอเค แต่ในปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราจะทำเป็นเตาเผาอีกแบบนึงเนี่ย มันจะต้องวางแบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไหนวะ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้แล้วก็วางตัวนี้ข้างใน เห็นไหม มันไม่มีฮะ เออ เป็นเตาแบบเอาไว้แบบลมควันนะท่านผู้ชม ใช่ฮะ แล้วก็ผมจะต้อง craft เป็นอันนี้ออกมาก่อน แปรรูปไม้ออกมาแล้วก็ทำเป็นฐานเนาะ นี่ โอเค เราจะต้องเผาเนื้อนะฮะ โอเค เผาเนื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่นะ ลองสร้างบ้านเล็กๆดูก่อนเนาะ เราไม่ต้องสร้างแบบอะไรใหญ่โตอะไรขนาดนั้น เราก็จะไปหาเหมืองลงเนาะ จะไปดูเหล็กในเวอร์ชั่นเก่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเผาเร็วอยู่นะ ใช่ เผาเร็วกว่าในเวอร์ชันเก่า เอ้ยไม่ใช่เผาเร็วกว่าในเวอร์ชันใหม่นะ เพราะว่าในเวอร์ชันใหม่ถ้าเราเป็นเตาแบบเนี้ย มันจะเผาช้ามากๆนะ เห็นไหมแป๊บเดียวมันได้ 13 ละ เป็นอะไรที่ได้เยอะมากๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้หลอดอาหารผมก็เหลือ 3 หลอดละ จะตายห่าแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอเค ผมว่าเอาสัก 20 ก็พอฮะ ประมาณนี้แหละ มันนานท่านผู้ชม โอเค 20 ก็น่าจะโอเคเลยเป็นเนื้อสเต็กนะท่านผู้ชมนะ เนื้อสเต็กลมควัน โอเค ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านดีกว่าท่านผู้ชม ลองไปหาสักพื้นที่ดูที่มันโล่งๆนะ พื้นที่โล่งๆมันก็มีเยอะอยู่นะ เอาดี แต่ว่า เราเลือกที่จะเอาไหมแค่นั้นแหละ นี่แถวนี้ก็ได้เนี่ย เราเคลียร์ หญ้านิดๆหน่อยๆไป ไม่ใช่หญ้าดิ เป็นดินเนาะ เราเคลียร์ดินไปหน่อยมันก็ได้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ย การ craft ประตูเนี่ย มันได้มาแค่ชิ้นเดียวเลยนี่หว่าท่านผู้ชม แต่ใน part ใหม่ๆเนี่ย ถ้าเรา craft แค่เนี้ย มันจะได้มา3ประตูนะ เอ้ย แล้วก็รวมกันไม่ได้ด้วยประเด็น เฮ้ย รวมได้ไหม ไม่ได้ฮะ มันรวมกันไม่ได้ด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านแบบปกติเลยนะ แบบสี่เหลี่ยมปกติทั่วไปเลยฮะ ไม่ต้องแบบสร้างใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างนะ เฮ้ย ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวย้ายของเข้าบ้านก่อนนะ ตอนนี้มืดแล้ว เป็นไปได้ก็รีบนอนเลย โอเค ตื่นเช้ามาก็ มุ่งหน้าทำบ้านต่อฮะ แล้วก็จะไปลงเหมืองเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ในเวอร์ชันเก่าเนี่ย ถ้าเรา ใช้ขวานอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ใช้ slab ใช้ขวานตี slab ไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่คือประเด็นตีนะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องใช้ pickaxe ในการตี มันถึงจะได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอวะ เพิ่งเคยเห็นเคยเจอ ไอชิบหายเลย <laughs> ไอเวน อย่างนี้ก็มีเหรอวะ ดูดิ มันต้องใช้ pickaxe ในการตีท่านผู้ชมมันถึงจะได้ โอ้โห อย่างนี้ก็มีเหรอวะ แล้วประเด็นก็ต่อขึ้นไม่ได้ด้วย คือเราต้องทำแบบนี้ฮะ เราต้องปิดตายอย่างนี้เลยท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยมาตี วงล้อมขึ้นแบบนี้เอาฮะ โอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย รู้สึกว่า กลับไปเล่น <laughs> เวอร์ชันเดิมดีกว่าท่านผู้ชม ใช่ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำบ้านทรงนี้ก็พอนะท่านผู้ชม เราไม่ต้องทำแบบใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเค เราได้ถ่านมาละ ถ่าน charcoal จากไม้นะ แล้วก็จะติดไฟไว้ที่บ้านเลย ว่าตอนคืนเป็นอะไรที่มืดมากๆฮะ โอเค ประมาณนี้ ติดรอบๆบ้านด้วย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ติดรอบๆบ้านไปเลยเอาถ่านหมดแย่ละโอเคมันก็ดูไม่สวยหรอกท่านผู้ชมแต่ก็ทำไปฮะ ใช่ประมาณนี้สำหรับบ้านของผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปหาเหมืองดีกว่านะสำหรับบ้านเราก็มีที่ซุกหัวนอนแบบอย่างปลอดภัยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต ทำการเผาเนื้อไว้ก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าเราจะไม่มีเนื้อเด็กซ์แล้วท่านผู้ชมเฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้ เป็นเหมืองหรือเปล่าไม่น่าใช่เหมืองนะ เหมืองหายากหรือเปล่าวะเนี่ยในเวอร์ชันเก่าเนี่ย ตรงนี้แหละเฮ้ยนี่ไงโอเค ผมอยากรู้เฉยท่านผู้ชมว่าพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ผมลืมแล้วอ่ะเอาง่ายๆผมลืมเฮ้ยนี่ไงฐานฮะ โอเคฐานก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าใน part นี้ไม่ใช่ใน part ดิ ในเวอร์ชันเก่านี่ดูเหมือนมันไม่ให้เลเวลมาด้วยนะ ดูดิเวลาเราตีฐานในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันจะให้เลเวลเรามาด้วยแต่ว่า ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันไม่ให้เลเวลมาด้วยนะ โอเคซอมบี้ก็หน้าตาเหมือนเดิมเนาะมึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมไอ้ชิบหายโอเคตีประมาณ4ทีน่าจะตายเฮ้ย5ทีตายโอเคถือว่าได้เลเวลมาอยู่ฮะ โอเคเราลงเหมืองแถวนี้ก็ได้เนาะ มันจะเจอเลยหวาย creeper ชิบหายมาดิน้องมาดิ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 เอาดิเอาดิต่อยไหมต่อยไหมเจอไหมเจอโอ้โห เฮ้ยผมชอบเอฟเฟกต์ ในการระเบิดของเวอร์ชันเก่านะผู้ชม มันดูอลังการดีอะเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไงเหล็ก ไหนมาดูซิ เหล็กเป็นยังไงอ๋อเหล็กมันก็เป็นบล็อกออกมาเลยนะผู้ชมเหมือนเรามี enchant นุ่มนวลนะผู้ชมใช่ มันก็แบบเวลาเราตีบล็อกตัวไหนมันก็จะได้ตัวนั้นมานะ มันก็ยัง ก็คิดถึงนะคิดถึงแบบเดิมของเวอร์ชันเก่านะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากฮะ โอเคดูบ้านผมอยู่ไหนล่ะอ๋ออยู่นี่ นะครับผมก็สำหรับเกม Minecraft ในเวอร์ชันเก่านี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะก็มันไม่มีอะไรมากหรอกท่านผู้ชม <laughs> จริงๆในเวอร์ชันเก่ามันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วอ่ะ ก็ลองเข้ามาใช้ชีวิตมาตัดไม้มาดูแร่ต่างๆเฉยๆนะ ถ้าใครอยากลองไปดูแบบ ลึกๆเลยเนี่ยลองไปเล่นดูเอานะท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากรู้นะว่ามันเป็นยังไงในเวอร์ชันเก่านะท่านผู้ชม ก็ถือว่ามันอัปเดตได้มาค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะใช่ไม่ว่าจะเป็น แร่ต่างๆแล้วก็ skill ไม่ใช่ skill สิเขาเรียกอะไรนะ การเล่นต่างๆเนี่ยมันคือมันเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากๆเลยนะ มันก็มีบางอย่างที่มันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะท่านผู้ชมมันก็ยังคงดั้งเดิมอยู่นะแต่ก็มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้แย่นะท่านผู้ชมนะมันก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าในเวอร์ชันเก่าเนี่ยต้นไม้มันจะเกิดเร็วมากนะ ผมเพิ่งปลูกไปเนี่ยเกิดละ <laughs> ใช่เพิ่งปลูกไปฮะมันเกิดละอะไรวะเป็นอะไรที่นี่มาก นะครับผมนะโอเคก็ถือว่าจบไว้เพียงเท่านี้แหละก็ถือว่าเราเล่นมายาวนานละ ใช่ฮะถ้าเกิดไปตัดออกเนี่ยน่าจะประมาณ10กว่านาทีมั้งเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมก็อัดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมใช่ โอเคฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม